สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้กับผมพามาชมการติดตั้งประตู ห้องนอนครับผมนะ ซึ่งเป็นประตูไม้นะครับผมนะ ครับผมนะ จะเป็นกรอบประตูไม้สำเร็จรูปมาแล้วนะครับตัวนี้ครับผมเป็นประตูกรอบไม้เก่านะครับผมนะ สังเกตได้จะว่ามีการตอกตะปูครับผมนะครับตอกตะปูนะ ตอกตะปูเห็นไหมครับตะปู ทุกระยะ10 เซนครับผมจะมีการตอกตะปูครับผมแล้วก็งอลงครับงอลง เพื่อใช้สำหรับก่ออิฐครับผมนะ ก่ออิฐนี่ขึ้นมาครับ ให้ยึดกับอิฐนะนี่กรอบประตูครับผมนะ ก่อนใส่กรอบประตูเห็นไหมครับ จะมีการค้ำไม้ครับเห็นไหมครับ ค้ำไม้ เพื่อยึดกรอบประตูครับผมนะกันประตูมันวิ่งครับผมนะกันเสียศูนย์นะตัวนี้ครับผม เนี่ยทั้งสองด้านนะครับเห็นไหม ด้านนี้ก็เหมือนกันครับผมนะ ไม่ตอกมุมนี้กับมุมนี้ครับผม ตอกตรงมุมครับผมนะ ครับตอกตรงมุม นะครับผมด้านล่างก็จะมีการยึดวัดความกว้างของประตูครับผมนะ แล้วก็จะตอกไม้ค้ำไว้ครับผมเพราะเวลาก่อนอิฐนะครับอิฐจะได้ไม่บีบเข้ามาครับผม ทำให้ใส่ประตูไม่ได้ตัวนี้ จะมีการตอกไม้ครับผมนะไม้กระดาน ยึดไม่ให้มันบิดตัวเข้ามาครับเวลาก่ออิฐครับผมนะ หรือวัดให้ได้ขนาดของความกว้างของประตูครับผมนะ ข้างบนกับข้างล่างให้เท่ากันครับผมนะแล้วก็ตั้งแนวดิ่งครับผมนะ ตั้งแนวดิ่งแนวราบครับผมนะตัวนี้ครับผมนะแล้วก็ระดับความสูงของประตู ครับผมนะ ตั้งแนวดิ่งแนวราบแล้วก็ตั้งความได้ระดับความสูงของประตูครับผมนะ แล้วก็ยึดด้วยไม้ครับผมนะ ไม้กระถินตัวนี้ครับไม้กระถินตัวยาวนี้ครับผมยึดแล้วก็ตอกครับผมทั้งสองตัวครับผมยึดให้อยู่คงที่นะ ให้อยู่ที่ครับผมตัวนี้ ตั้งแนวดิ่งแนวราบให้ได้ครับผม แล้วก็จะก่ออิฐขึ้นมาครับผมก่ออิฐขึ้นมาล้อมไอ้กรอบประตูไว้นะครับผม เนี่ยเป็นการ ก่ออิฐครับผม ล้อมประตูไว้นะ ก่ออิฐขึ้นมาครับผมตัวนี้นะครับ ดูครับ ก่ออิฐนะ